5 อาชีพมาแรง อาชีพที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็มาแรงในศตวรรษนี้ก็คือเป็นอาชีพที่วันนี้จะพูดถึงจำนวน 5 อาชีพครับ ถ้าใครอยากจะเป็นคนที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำก็ต้องจับกระแสให้ทันนะครับ ว่ามีอาชีพอะไรที่มาแรงแล้วก็ พุ่งแรงในศตวรรษนี้เลย หลายคนก็คงจะรู้จักกันดีในหลายอาชีพครับ ท่านผู้ฟังลองเดาดูนะครับว่าจะมี 5 อาชีพอะไรที่เป็นอาชีพที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในศตวรรษนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าว่า จะมีอาชีพอะไรแล้วอาชีพที่เราทำอยู่นี้จะถือว่าเป็นอาชีพที่กำลังรุ่งพุ่งแรงอยู่หรือเปล่านะ เมื่อโลกของเราเนี่ยกลายเป็นโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ส่วนมากก็จะใช้ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียนะหรือการซื้อของผ่านออนไลน์นะครับ หรือการดูวิดีโอฟังวิทยุฟังเสียงผ่าน ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยเข้ามาสู่โลกของออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ ถ้าเรา มีการบันทึกเวลาเราอาจจะทราบว่าใน 1 วันเนี่ยเราไปยุ่งเกี่ยวกับโลกออนไลน์วันละกี่ชั่วโมงของชีวิตประจำวันนะ เช่นเข้าไปช้อปปิ้งหาสินค้านะครับ ดูวิดีโอนะครับ ดูคลิปวิดีโอผ่านช่องทาง YouTube Facebook ต่างๆนะ หรือการใช้สื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook นะครับ แล้วก็ IG TikTok นะครับ ก็เป็นสื่อออนไลน์ที่หลายคนเข้าไปใช้เป็นประจำ เดี๋ยวนี้แค่ใช้สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ซื้อของดูวิดีโอ ฟังเพลง บันทึกเสียงนะครับ หรือแม้แต่เอาไปจ่ายเงินก็ตามที เพราะว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนทำให้โลกไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยนำไปสู่การเกิดอาชีพใหม่ ๆ ขึ้นมาในศตวรรษนี้ แล้วเป็นอาชีพที่มาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปเริ่มอาชีพแรกกันก่อนครับ อาชีพแรกนะครับ หลายคนอาจจะเริ่มพอรู้จักกันแล้วกับอาชีพยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ก็เป็นอาชีพในฝันของหลายๆคนนะครับ ในการที่เราจะสร้างช่อง ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องสำหรับการ ถ่าย บล็อกตัวเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็น Vlog ที่บันทึกเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของเราในแต่ละวัน หรือการท่องเที่ยวของเราเองอะไรแบบนี้ คือช่องที่แสดงความเป็นตัวตนและเป็นเอกลักษณ์ของเราแบบเนี้ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากค่าโฆษณาที่เกิดขึ้นได้นะ แล้วถ้าเกิดเป็นรายการที่ไม่มีเรื่องของเวลา นะครับ ก็จะยิ่งทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้กับวิดีโอนั้นๆ ไปได้ต่อเนื่องยาวนานเลยทีเดียว ซึ่งการเป็นยูทูบเบอร์ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ดีที่เป็นวิดีโอนะ ก็ทำให้เรามียอดวิวที่มากขึ้น เมื่อมียอดวิวที่มากขึ้นก็ส่งผลต่อโอกาสที่คนชมผู้ชมเนี่ยเห็นคลิกโดนโฆษณาหรือดูโฆษณาก็ตามไปด้วย ก็นำมาซึ่งรายได้เป็นกอบเป็นกำ ซึ่งหลายคนนะครับก็แจ้งเกิดจากการเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็นำไปสู่การเป็นดาราหรือผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียวละครับ ในขณะที่ คนที่ อยากจะทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็มีมากมาย แต่ก็มีคนที่สำเร็จเพียงไม่กี่คนนะครับ เพราะว่าจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องการนำเสนอคอนเทนต์นะ ความเป็นเอกลักษณ์หรือมีสิ่งที่เป็นตัวตนของเขานะ ให้ความสนุกความบันเทิงต่างๆ ก็ ถือว่าเป็นอาชีพที่มาแรงแซงทางโค้งที่ไม่ได้ต้องไปตอกบัตรทำงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เยอะทีเดียว แล้วก็ทำให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอีกตามไปด้วยนั่นเองนะครับ อาชีพที่2ครับที่วันนี้จะพูดถึงนะ ถือเป็นอาชีพที่มาแรงแซงทางโค้ง แต่เข้าไปแนวทางของลักษณะเป็นพนักงานซะเยอะนะครับ เรียกว่า Data Analyst หรือการวิเคราะห์พวกข้อมูล เพราะในปัจจุบันนะครับ การใช้ สื่อออนไลน์ต่างๆนะ หรือ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดีย การซื้อของออนไลน์ การฟังเพลงออนไลน์นะครับ การดูพวก TikTok อะไรต่างๆ พวกนี้จริงๆมันคือการที่เราไปทิ้งข้อมูลในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะทำการตลาดออนไลน์ให้ตรงกลุ่มตรงเป้าหมาย ก็จะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลครับ ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพที่มาแรงเลยนะ แล้วก็ในหลายๆที่ ก็คือต้องการคนที่มาวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งก็มีชื่อแตกต่างกันออกไปนะ Big Data Analyst หรือว่า Data Analyst ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นแหละ ซึ่งในปัจจุบันข้อมูลที่อยู่บนระบบออนไลน์มันมีมากมาย การที่เราสามารถที่จะดึงข้อมูลบางส่วนมาทำการวิเคราะห์ เพื่อหากลุ่มลูกค้าที่เหมาะสมกับธุรกิจและบริการของเราก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในโลกของธุรกิจนะครับ ซึ่งการนำข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์นำข้อมูลที่อยู่ในออนไลน์นำมาวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจหรือทำให้เรารู้ลูกค้าที่แท้จริงว่าลูกค้าที่แท้จริงเราคืออะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นที่ต้องการในตลาดนะ แล้วก็เป็นอาชีพที่มาแรง โดยที่ Data Analyst ก็ถ้ามีความรู้ในหลักของเศรษฐศาสตร์ สถิติเป็นพื้นฐานก็จะนำข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยไปวิเคราะห์ทำความเข้าใจพฤติกรรมความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็สามารถที่จะทำการตลาดได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้ได้ลูกค้าที่ ดีมากขึ้นมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง อาชีพที่2แล้วนะ คือ Data Analyst เป็นอาชีพที่มีความต้องการและมาแรงในศตวรรษนี้นั่นเองละครับ ต่อมาอาชีพที่ 3 ครับ อาชีพที่ 3 เรียกว่า อินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีอิทธิพลนั่นเองคำว่าอินฟลูเอนเซอร์คืออะไรครับ หลายคนก็คงจะสงสัยนะ คืออินฟลูเอนเซอร์ก็คือคนที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง เช่น เขาชอบ ทำพวกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น IG นะ Facebook นะครับ หรือว่าช่องทางต่างๆออนไลน์นะแล้วก็มีผู้ติดตามมากเป็นหลักล้านคน แล้วก็มีคนเข้าไปดูเยอะนะครับทำให้เขาเป็นคนที่มีอิทธิพล หรือเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ ก็คือ มีอิทธิพลหรือมีคนติดตามเป็นหลักล้านแบบนี้ครับ ก็มีอิทธิพลนะ เพราะฉะนั้นแล้วในปัจจุบันธุรกิจต้องการโฆษณาสินค้าและบริการ แทนที่จะโฆษณาผ่านทีวีในแบบเดิมใช้วิธีการ broadcast ผ่านทีวีทุกช่อง หรือผ่านช่องทางทีวีช่องต่างๆนะ ก็เปลี่ยนวิธีนะครับ กลายเป็นมาจ้างอินฟลูเอนเซอร์ให้ตรงกับกลุ่ม ก็คือคนที่มีอิทธิพลหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะเข้าถึงกลุ่มคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ได้ แล้วก็ตรงกลุ่มเฉพาะกลุ่มมากกว่า เพราะอะไรครับอินฟลูเอนเซอร์ก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในแต่ละแบบว่าคนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มลูกค้าของเขาหรือคนที่ติดตามเขาเป็นคนกลุ่มไหน เราก็สามารถที่จะไปโฆษณาสินค้าที่ตรงกับกลุ่มเขาได้ เพราะฉะนั้นบางทีบริษัทต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมไป โฆษณาผ่านทีวีมากนักนะเน้นไปผ่านอินฟลูเอนเซอร์เพราะว่าตรงกลุ่ม ตรง target มากยิ่งขึ้นนั่นเอง พูดง่ายๆคืออินฟลูเอนเซอร์ก็คือบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนในโซเชียลมีเดียไม่ว่าคนคนนี้จะไปหยิบจับอะไรจะสร้างกระแส ก็สามารถที่จะสร้างกระแสให้กับคนที่เขาชอบได้ หรือผู้ที่ติดตามเขาได้นั่นเอง ซึ่งโดยปกติแล้วคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็ใช่สำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะ เช่นมีแฟนเพจแล้วมีผู้ติดตาม เป็นหลักแสนหลักล้านแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีงานวิจัยนะครับ พบว่าอินฟลูเอนเซอร์มีอิทธิพลอย่างมากต่อคนกลุ่ม Y Gen Y แล้วก็ Millennial นะหรืออายุประมาณ 26-40 ปี แล้วก็ Gen ใหม่คือ Generation Z หรือ Z นะก็คืออายุ 5-25 ปี ทำให้กลุ่มตลาดหรือการทำการตลาดในยุคใหม่เนี่ยเน้นการใช้บริการของอินฟลูเอนเซอร์มาโฆษณาเป็นหลัก เช่นให้อินฟลูเอนเซอร์ถือสินค้าหรือใช้บริการแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ ผู้ติดตาม อินฟลูเอนเซอร์รายนี้นะ ไปซื้อไปใช้บริการตามนั่นเองก็ถือเป็นการโฆษณาที่ตรงกลุ่มมากขึ้นกว่าการที่จะไปโฆษณาผ่านช่องทาง broadcast ทำ สื่อโฆษณานะครับ แล้วก็โฆษณาลงผ่านช่องทีวีแบบนี้ หรือว่าการทำป้ายโฆษณาแบบนี้ การใช้อินฟลูเอนเซอร์ก็จะตรงกลุ่มมากๆเลย เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์จะมีกลุ่มผู้ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นกลุ่มเฉพาะอยู่แล้วนะเราก็ดูว่าสินค้าเราตรงกับอินฟลูเอนเซอร์คนไหน เราก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นนะเป็นตัว represent ตัวสินค้าและบริการของเราเท่านั้นเอง อาชีพที่ 4 ครับ อาชีพที่ 4 คือ Content Creator นะ ก็คือการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ ซึ่ง วงการสื่อสารก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ เราจะสร้างสรรค์เนื้อหาต่างๆ เพื่อที่จะลงผ่านเพจ ผ่านเว็บไซต์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความต้องการ ในปัจจุบันแล้วก็ธุรกิจต่างๆ ก็ให้ความสำคัญกับตลาดบนโลกออนไลน์ต่างๆนะครับคำว่า Content Creator ก็อาจจะเป็นการเขียนบทความนะครับ เพื่อ มีผลทางการตลาด การเขียนรีวิวนะครับ สินค้าบริการร้านอาหารต่างๆ ทำให้เป็นกระแสผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เมื่อคนมาอ่านเยอะๆนะครับ ก็ จะไปใช้บริการ เช่น รีวิวร้านอาหารว่าอร่อย รีวิวสินค้าเมนูต่างๆนะ แล้วก็ทำให้เป็นที่ต้องการของ คือเกิดกระแส ทางด้านโลกออนไลน์ แล้วก็ทำให้คนนั้น เดินทางไปเพื่อจะไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารนั้นๆนะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ Content Creator รูปแบบหนึ่งนะ คือการรีวิวนะ เราก็หรือว่าเป็นลักษณะการเขียนบทความต่างๆ ก็ได้ เป็นบล็อกก็ได้บล็อกเกอร์ก็ได้ เป็น Content Creator รูปแบบหนึ่ง เช่น เป็น Content Creator สายเที่ยวแบบนี้ก็ไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มาเขียนบทความลงในเว็บไซต์ของตัวเอง มีผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็มีโฆษณาเข้ามา หรือจะให้ไป ใช้ หรือจะให้ไปโฆษณาสินค้าอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเขียนเนี่ยใช้วิธีการเขียนการสร้างคอนเทนต์ในมิติต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันออกไป แต่ทำไมไม่เรียกว่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คือทำบน YouTube แต่ Content Creator จะทำตรงไหนก็ได้นะ จะทำในเว็บไซต์ของตัวเอง จะทำในสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ ทำในช่องทางไหนๆก็ได้ที่สร้างคอนเทนต์เพื่อเป็นการสร้างกระแสนะครับ ในโลกออนไลน์ทำให้ อาชีพเนี่ยเป็นที่ต้องการของการโฆษณาและการตลาดมากขึ้นมากขึ้น เพราะถ้าเกิดคนเขียนรีวิวดีๆ มีภาพอะไรเงี้ย เราก็ทำให้สื่อโซเชียล ติดตามจนต้องไปกินข้าวที่ร้านนั้นแบบนี้ พูดง่ายๆนี่คือ Content Creator นั่นเองครับ คราวนี้มาถึงอาชีพที่ 3 อาชีพที่ไม่ใช่อาชีพที่ 3 อาชีพสุดท้ายและอาชีพที่ 5 นะ อาชีพสุดท้ายเรียกว่า Streamer นะ Streamer ในที่นี้คืออะไรครับ ก็คือการทำ Live Streamer การทำ Live Streamer ก็คือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ ผู้ชมนั้นดูสดๆ เช่น การเล่นเกมนะ หรือการถ่ายทอดวิดีโอแบบ Streamer นะครับ ก็คือถ่ายเดี๋ยวนั้น ถ่ายแบบ Real Time ณ ตอนนั้นนะครับ ซึ่งอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญนะ แล้วก็ได้รับความนิยมอยู่ ถ้าเกิดคุณมีผู้ติดตาม มีคนสนใจคุณอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งก็ปัจจุบันก็จะมีช่องทางในการหารายได้หรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราสตรีมเมอร์หรือทำไลฟ์สดใน Facebook ถ้าเกิดผู้ชม ผู้ชมนั้นส่งดาวให้แบบนี้ก็จะได้ส่วนแบ่งจาก Facebook ด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะของอาชีพที่เรียกว่าสตรีมเมอร์คือทำไลฟ์สดนะ อาจจะทำรายการทีวีแบบไลฟ์สด หรือการเล่นเกมให้ดูแบบสดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ส่วนแบ่งจากช่องทางที่เราไลฟ์สด เช่นถ้า Facebook ส่งดาวแบบนี้เราก็จะได้เงินด้วย นะครับ คนที่เป็นสตรีมเมอร์ได้เงินด้วย ก็ได้ส่วนแบ่งจาก Facebook มาด้วยนั่นเอง อันนี้แหละก็ถือเป็นอาชีพ 5 อาชีพที่เป็นอาชีพที่มาแรงแซงทางโค้งนะ ในทุกทางโค้งเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จับกระแสโลกออนไลน์ทันแล้ว อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ หลายอาชีพเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ไหนนะ ก็ลองพัฒนาค่อยๆพัฒนาสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะมีได้นะ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 5 อาชีพออนไลน์มาแรง